หนุ่มเกาหลีคนนี้มาเที่ยวที่เมืองไทย เขาบอกว่าเมืองไทยเป็นอะไรที่น่าแปลกตาแปลกใจและน่าตื่นเต้นมาก โดยในวันนี้นะคะ เขาบอกว่าเขาอยากจะมาสัมผัสดูว่าจะเป็นเหมือนที่เขาพูดกันไหม โดยเขาบอกว่ามีอยู่ที่ที่หนึ่งที่เขาเห็นหลายๆคนพูดกันมาว่า เป็นที่ที่ผู้คนดูวุ่นวายกันมาก และเป็นอะไรที่สนุกสนาน และในคลิปวิดีโอนี้เขาจะพูดถึงเมืองไทยว่าอย่างไร ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังคลิปวิดีโอนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่องของเราด้วยนะคะ และขอขอบคุณคลิปวิดีโอต้นฉบับดีๆ แบบนี้ด้วยนะคะ และเรื่องราวของหนุ่มเกาหลีคนนี้จะเป็นอย่างไร เราไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ โดยหนุ่มเกาหลีคนนี้มีชื่อว่าโค เขามาจากประเทศเกาหลี โดยเขาบอกว่าเขาอยากมาเที่ยวที่ประเทศไทยลองดูว่าจะเป็นยังไง โดยในตอนนี้นะคะ เขาก็ถึงสนามบินที่เมืองไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยเขาบอกว่าจะพยายามขึ้นรถแท็กซี่ แต่ก็มีคนมาบอกกับเขาว่าต้องหาซื้อตั๋วก่อนที่จะขึ้นแท็กซี่ได้ เขาก็เลยมาซื้อตั๋วก่อน หลังจากที่เขาซื้อตั๋วเสร็จแล้ว เขาก็ได้ยืนรอเพื่อที่จะรอคิวขึ้นรถแท็กซี่ หลังจากนั้นนะคะ เขาก็เดินไปเพื่อที่จะขึ้นรถแท็กซี่ โดยหนุ่มเกาหลีคนนี้เขาก็ได้อยู่บนแท็กซี่แล้ว ก็ได้นั่งไปสักพักหนึ่ง ก็ได้ถามกับคนขับแท็กซี่ว่าจากสนามบินไปที่ถนนข้าวสาร เพื่อที่จะไปโรงแรมที่เขาได้จองเอาไว้ และเขาก็ได้ถามกับราคาค่ารถว่ากี่บาท โดยทางคนขับแท็กซี่ก็ได้ตกลงราคากันอยู่สักพักหนึ่ง ก็ปรากฏว่าได้ราคา 450 บาท จากสนามบินไปที่โรงแรม โดยหนุ่มเกาหลีคนนี้บอกว่าเขากำลังนั่งอยู่บนแท็กซี่กำลังจะมุ่งหน้าไปที่โรงแรม โดยโรงแรมที่เขาได้จองเอาไว้อยู่ที่ถนนข้าวสาร หลังจากนั้นนะคะ เขาก็ได้มาถึงที่โรงแรมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เขากำลังจะเดินเข้าไปภายในโรงแรม เขาก็ได้พูดบอกว่ามีโรงแรมโรงแรมหนึ่งน่าจะอยู่กลางถนนข้าวสาร เขาบอกว่ามันวุ่นวายมาก หลังจากนั้นนะคะ เขาก็ได้เดินเข้ามาภายในโรงแรม เขาก็มาตรงที่เคาน์เตอร์ เพื่อที่จะเช็คอินเข้าที่พัก โดยทางโรงแรมก็ได้ให้เขาเซ็นใบเอกสารหลังจากเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เขาก็ได้เดินเข้ามาภายในห้องพัก เขาบอกว่าทางเดินที่จะเข้ามาในห้องพักน่าขนลุกมาก เพราะว่ามันมีทางค่อนข้างแคบนิดนึงและจะมืดๆนิดหน่อย พอเขาเข้ามาถึงในห้องพักเสร็จ เขาก็ได้นั่งสักพักหนึ่ง เขาบอกว่าที่นี่มันร้อนมาก ร้อนเกินจริง และหลังจากนั้นนะคะ เขาก็ได้พูดมาว่าเขาอยากจะไปสนุกข้างนอกนิดนึงเพื่อผ่อนคลาย และเขาก็ได้ออกจากโรงแรมได้เดินชมบรรยากาศที่ถนนข้าวสาร พอเขาลงมานะคะ เขาก็บอกว่าภายในหน้าโรงแรมมันวุ่นวายแบบนี้หรอ และเขาบอกว่าภายในถนนข้าวสารนี้มีคนเยอะมากๆเต็มไปหมด แทบจะไม่มีที่เดิน และชาวต่างชาติเยอะมากๆ ส่วนใหญ่จะเป็นฝรั่งค่อนข้างเยอะ ซึ่งเขาบอกว่าที่นี่มีร้านอาหาร ร้านเหล้า ร้านคาเฟ่เยอะมาก และบางที่ก็มีคอนเสิร์ต เขาบอกว่าที่นี่คึกคักดี แต่จะดูวุ่นวายไปหน่อย หลังจากที่เขาเดินชมสักพักหนึ่งเขาก็ได้เข้ามาในร้าน ร้านหนึ่งนะคะเพื่อที่จะมากินอาหารโดยเขาก็ได้สั่งกับเฟรนช์ฟรายและแฮมเบอร์เกอร์หลังจากที่เขากินเสร็จแล้วเขาก็ได้เดินออกจากที่นี่ไปและเขาก็ได้มาเจอกับผู้ชายคนคนหนึ่งซึ่งเขาบอกว่าผู้ชายคนนี้มาขอยืมไฟแช็กกับเขาซึ่งผู้ชายคนนี้นะคะเขาก็ได้ยื่นบุหรี่ให้กับหนุ่มเกาหลีคนนี้หนุ่มเกาหลีคนนี้บอกว่าไม่เอามันผิดกฎหมายและหนุ่มเกาหลีคนนี้ก็ได้ถามกับผู้ชายคนนี้ต่อว่าเป็นคนประเทศอะไรเขาก็ได้ตอบกลับมาว่าเป็นคนเมียนมา ที่มาอยู่ในเมืองไทยนานแล้วและหนุ่มเกาหลีคนนี้ก็ได้ถามกับผู้ชายคนนี้บอกว่า ให้เขาช่วยแนะนำสิ่งที่ต้องทำในเมืองไทยหน่อยได้ไหมซึ่งผู้ชายคนพม่าคนนี้นะคะก็ได้ตอบกลับมาว่าถนนข้าวสารนี้ถ้าเป็นยูทูบเบอร์แล้วจะแนะนำให้ไปซอยคาวบอยเพราะว่าตรงนั้นจะดีกว่าและก็ได้บอกอีกว่าเขาจะไม่ให้อนุญาตถ่ายวิดีโอภายในข้างในร้านพอเขาทั้งสองพูดคุยกันเสร็จนะคะหนุ่มเกาหลีคนนี้ก็ได้เดินชมวิวต่อหลังจากที่เขาเดินไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งเขาก็บอกว่าเขาอยากกลับมาที่พักแล้วเพราะว่าในตอนนี้เขาง่วงมากๆและเขาก็พูดมาว่าถนนข้าวสารนี้มันวุ่นวายและเจอผู้คนแปลกๆพอตื่นเช้าวันใหม่นะคะเขาก็ได้เช็คเอาท์ออกจากโรงแรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วและเขาก็กำลังจะมุ่งหน้าย้ายไปที่โรงแรมใหม่ที่เขาได้จองที่พักเอาไว้และเขาบอกว่าโรงแรมนี้จะเป็นโรงแรมระดับ4ดาวพอถึงโรงแรมนะคะก็จะมีพนักงานพี่ผู้ชายเดินเข้ามาให้บริการและเขาก็ได้ไปที่เคาน์เตอร์พนักงานก็จะให้เซ็นเอกสารเหมือนเดิมและก็จะมีการบอกว่าห้ามนำทุเรียนหรือมังคุดเข้ามากินภายในโรงแรมและหลังจากเสร็จจากตรงนี้นะคะ พนักงานทางโรงแรมก็ได้บอกกับเขาว่าจะเช็คอินเข้าที่พักได้ตอนเวลาบ่าย 2และหนุ่มเกาหลีคนนี้เขาก็ได้บอกว่าเขาจะมาเล่นน้ำที่สระว่ายน้ำรอเพื่อระหว่างเข้าที่พักและหลังจากที่เขาได้เล่นน้ำเสร็จเขาก็บอกว่าเขาเล่นสนุกพอแล้วหลังจากนั้นนะคะเขาก็ได้เช็คอินเข้าที่พักเป็นที่เรียบร้อยและเขาก็ได้ชมกับพนักงานพี่ผู้ชายด้วยเขาบอกว่าพี่เขาใจดีมากๆมาถือกระเป๋าให้เขาด้วยและระหว่างขึ้นลิฟต์ไปนั้นนะคะเขาก็ได้มีการพูดคุยกันกับพี่พนักงานผู้ชายหนุ่มเกาหลีคนนี้เขาบอกว่าพนักงานโรงแรมนี้น่ารักและเป็นกันเอง บริการดีมากๆและสักพักหนึ่งเขาก็ได้มาถึงที่ห้องแล้วเขาบอกว่าภายในห้องก็ดูดีและเขาบอกว่าเขาจะออกไปข้างนอกหลังจากที่เขาลงมาจากที่ห้องพักเสร็จนะคะเขาบอกว่าจะมุ่งหน้าไปห้างสรรพสินค้าชื่อดังในกรุงเทพหลังจากนั้นเขาก็ได้เดินไปเรื่อยๆตามถนนเขาบอกว่าการเดินทางในครั้งนี้เป็นส่วนที่ดีที่สุดของการเดินทางหลังจากนั้นนะคะเขาก็ได้เดินมาถึงภายในห้างเสร็จแล้วเขาก็ได้ถ่ายดูรอบๆบรรยากาศในห้างสรรพสินค้าและเขาก็บอกว่าที่นี่คือซานฟรานซิสโก เพราะว่าได้ยินมาว่าที่นี่มีร้านอาหารที่อร่อยๆ และก็มีอาหารไทยหลากหลาย ซึ่งเขาบอกว่าที่นี่จะมีจุดบริการเติมเงินแบบบัตร เพื่อที่จะเอาไว้ไปซื้ออาหารด้วย หนุ่มคนนี้เขาบอกว่าที่นี่อาหารถูกมาก เขาก็เลยเติมเงินเข้าบัตร 200 บาท หลังจากนั้นนะคะ เขาก็ได้ไปซื้ออาหาร เขาก็ได้สั่งกับข้าวหน้าหมูในราคา 40 บาท ถ้าคิดเป็นเงินเกาหลีอยู่ที่ประมาณ 1,600 วอน และเขาก็ได้ชิมดู เขาบอกว่ามันอร่อยมาก รสชาติดี คือที่นี่ทำอร่อยเลย และเขาก็กินคู่กับน้ำชามะนาว หลังจากที่เขากินเสร็จ เขาก็ได้ไปสั่งกับอีกหนึ่งเมนูก็คือผัดไทยกุ้งสด โดยเขาบอกว่าเขาจะลองกินดูก่อน และเขาบอกว่ารสชาติไม่แย่ ตอนแรกเขาบอกว่าเขาจะไม่กินเพราะว่ามันจะมีกลิ่นแปลกๆ แต่พอได้ชิมแล้วเขาบอกว่ารสชาติมันแตกต่างจากกลิ่นมาก พอเขากินข้าวเสร็จเขาบอกว่าเขาจะไปเดินเล่นที่สวนลุมพินี หลังจากนั้นนะคะ เขาก็ได้เดินออกจากห้างสรรพสินค้า และก็เดินมาเพื่อที่จะขึ้นวินมอเตอร์ไซค์ไปที่สวนลุมพินี โดยเขาบอกว่ามากรุงเทพในครั้งนี้ เขาได้บรรยากาศได้สัมผัสกับการที่ได้ขี่วินมอเตอร์ไซค์ และมันก็ได้เห็นอะไรหลายๆอย่างบนท้องถนน ได้บรรยากาศ ซึ่งเขาบอกว่าในตอนนี้รถติดมาก ทำให้ดูว่าความวุ่นวายกำลังจะเกิดขึ้น และหลังจากนั้นนะคะ เขาก็ได้มาถึงที่สวนลุมพินี เขาบอกว่าจากห้างสรรพสินค้ามาที่สวนลุมพินี ที่นั่งวินมอเตอร์ไซค์มาจะประมาณ 47 บาท ก็ถือว่าไม่แพง หลังจากนั้นเขาก็ได้เดินมาเรื่อยๆ เขาบอกว่าภายในสวนลุมพินีนี้จะมีชาวต่างชาติ ก็มาเดินเล่นเหมือนกัน และส่วนมากจะเป็นคนแก่ที่มาวิ่งออกกำลังกาย สักพักหนึ่งเขาก็ได้เดินมาเจอกับคุณลุงคนหนึ่ง เขาก็ได้เดินเข้าไปถามคุณลุงว่าเป็นอะไร คุณลุงก็บอกว่าคุณลุงหิวและคุณลุงไม่มีตังค์ ซึ่งหนุ่มเกาหลีคนนี้ก็ได้ถามคุณลุงว่าหิวไหม และเขาก็ได้เอาเงินให้เพื่อที่จะให้คุณลุงได้มีเงินไปซื้อข้าวกิน ซึ่งเขาบอกว่าไม่คิดเลยว่าจะมาเจอแบบนี้ เขาบอกว่าเขาได้ช่วยเหลือคนไทย และหลังจากนั้นนะคะ เขาก็ได้เดินมาเรื่อยๆ เขาได้พูดว่าที่นี่ดูไม่ค่อยวุ่นวายเหมือนกับที่ถนนข้าวสาร และเขาบอกว่าที่นี่สวนลุมพินีเป็นที่ออกกำลังกายสุขภาพของคนไทย และอีกอย่างที่สวนลุมพินีแห่งนี้ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับคนไทยด้วย และเขาก็ได้เดินมาเจอกับที่ออกกำลังกาย และที่มีพี่ผู้ชายเดินมาพูดกับเขาว่า คุณสามารถออกกำลังกายที่นี่ได้โดยที่ไม่เสียเงิน โดยหนุ่มเกาหลีคนนี้บอกว่าเขาไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าที่นี่มีแบบนี้ด้วย หลังจากที่เขาออกกำลังกายเสร็จเขาบอกว่าเขาอยากกลับไปที่พักของเขา เขาบอกว่าวันนี้เป็นวันที่สนุกมากๆ และเขาก็ได้พูดอีกว่าคนไทยที่นี่น่ารักมากๆด้วย และเป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับเนื้อหาและเรื่องราวคลิปวิดีโอนี้ หากเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไป หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยท่านผู้ฟังด้วยนะคะ และคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวของใครก็อย่าลืมติดตามรับชมรับฟังด้วยนะคะ และสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ